ชิดจันทร์อวดลุคใหม่สุดปังสวยออร่า คุณแม่ลูกสี่จริงเหรอ แม่สวยมากลุคนี้ สับละพึงใจ ล่าสุดสาวพลอยก็ได้เผยภาพถ่ายแบบกับลุคสไตล์เบาๆ สายสบายๆแต่สวยหรูดูเหมือนออร่าด้วยเมคอัพสุดปังกับ สีผมแบบโทนกับใหม่หน้าดูขาวออร่าแต่ใครๆก็ชื่นชมไม่ว่าจะลุคไหนคุณก็ไม่ สาวพลอยก็สวยเป๊ะตลอด ขาดลูกสี่แล้ว ก็ทำอะไรเธอไม่ได้จริงๆเลยค่ะ